ล่าสุด หมอโอพูดถึงแม่น้องชมพู่หลังก่อนหน้าบอกชื่อคนฆ่าน้องชมพู่ไปแล้ว จากกรณีมีเพจเฟซบุ๊กชื่อหมอโอ มือปราบสัมภเวสีได้ออกมาไลฟ์สด กรณีคดีน้องชมพู่และเผยชื่อคนร้าย ที่ทำน้องชมพู่ทำเอาอึ้งกันทั้งโซเชียล เพราะเจ้าตัวบอกว่าทักแชทไปหาเพจข่าวดังแล้ว พร้อมบอกที่ซ่อนหลักฐานไปกับเพจและตำรวจไปหมดแล้ว จะไม่ยอมบอกใครนอกจากตำรวจ สำหรับท่านใดที่อยากฟังก็ฟังกันในคลิปได้เลยนะคะ เนื่องจากในคลิปดังกล่าวมีการเอ่ยชื่อคนทำร้ายน้องชมพู่ จึงล่อแหลมที่จะนำมาเขียนเป็นตัวหนังสือ และอีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหมอโอยังบอกอีกว่า ตอนนี้น้องชมพู่ยังไม่ไปไหน สิงอยู่ในตัวคุณแม่ ทำเอาขนฟังขนลุกขนพองกันเป็นอย่างมาก หากใครฟังจาก ปากหมอโอสามารถรับชมได้ตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม เป็นต้นไปครับ บางอย่างเราก็ไม่สามารถเขียนออกมาได้ อยากให้ฟังกันจาก คลิปมากกว่าค่ะ ล่าสุด นรินทร์ผวาถูกจับคดีน้องชมพู่ รีบหิ้วหลักฐานแจ้งเอาผิดคนกล่าวหาอนาจารเด็ก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาที่สภ.กกตูมพบว่านายนรินทร์เชื้อกรมตาผู้ต้องหาในคดี กระทำอนาจารหลานตัวเอง และนางชนาภาเชื้อคมตาภรรยา ได้เดินทางมาเพื่อขอยื่นเอกสารคำร้อง และพยานหลักฐานให้แก่พนักงานสอบสวนในคดี รวมทั้งมีเจตนายื่นเอกสารให้กับหัวหน้าสถานีตำรวจ นอกจากนี้ยังจะส่งหนังสือพร้อมหลักฐานทั้งหมดไปยังคณะกรรมาธิการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน เนติบัณฑิตยสภา ในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยเอกสารสำหรับสี่หน่วยงานข้างต้นจะส่งไปรษณีย์ไป รวมทั้งหมดเอกสารที่ทำขึ้น หก ฉบับ โดยช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานายนรินทร์และนางชนาภา เดินทางมาถึงสภ.กกตูม ได้จัดเรียงเอกสารหลักฐาน ห้า ชิ้น พร้อมให้พนักงานสอบสวนได้แก่ หนึ่ง บันทึกการเรียนของโรงเรียน บ้านกกตูม สอง ภาพถ่ายของเด็กหญิงบีนามสมมุติ ผู้เสียหาย ขณะอยู่ในโรงเรียนในวันที่เกิดเหตุ สาม สำเนาใบรับรองแพทย์ สี่ บันทึกข้อความของโรงเรียน ยืนยันมีการจ่ายเงินค่าทำขวัญจากผู้ปกครอง เด็กชาย เอ นามสมมุติ และ ห้า บันทึกวิดีโอเวลาเลิกเรียนของโรงเรียนบ้านกกตูม เห็นเด็กหญิงบีนามสมมุติ ผู้เสียหาย เดินต่อแถวเพื่อกลับบ้าน นายนรินทร์และนางชนาภาได้นำเอกสารทั้งหมดเดินเข้าไปที่สภ.กกตูม โดยมีพันตำรวจโทสุริยา นพกันกำแหง สารวัตรใหญ่ สภ.กกตูมและพันตำรวจตรีธนการพระสุมาศ พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเป็นผู้รับเอกสารไว้ จากนั้นนายนรินทร์และครอบครัวได้เข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมในห้องสอบสวนพนักงานสอบสวนได้พูดคุยเพิ่มเติมเบื้องต้นระบุว่าขณะนี้ได้มีความเห็นส่งไปยังพนักงานอัยการแล้ว ทำให้ขณะนี้ไม่สามารถสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมได้ จึงต้องรอไปยื่นเอกสารต่อพนักงานอัยการจังหวัดในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม โดยครั้งนี้พนักงานสอบสวนได้ให้นายนรินทร์ลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าขณะนี้ผู้ต้องหาได้มายื่นเอกสารแล้วหลังจากนั้นนายนรินทร์และนางชนาภาออกมาให้สัมภาษณ์ระบุว่าวันนี้ตนเองตั้งใจมายื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติมในคดีอนาจารเด็กที่ผ่านมาหลักฐานห้าอย่างนี้ตนเคยยื่นผ่านทนายความซึ่งไม่ทราบว่ามีการยื่นให้พนักงานสอบสวนหรือไม่ส่วนตัวตอนแรกไม่ทันตั้งตัวในการเตรียมหลักฐานในส่วนที่ยื่นไปกับอัยการมีเพียงคำว่าปฏิเสธที่ตนได้ให้การไว้เท่านั้นไม่มีหลักฐานอื่นๆแต่อย่างใดตนรู้สึกว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรมตนเองพูดไม่ถูกว่ากลัวหรือไม่ที่อาจจะตกเป็นผู้ต้องหาคดีชมพู่เบื้องต้นมาเจอที่ปรึกษากฎหมายท่านนี้จึงได้ข้อมูลว่าสามารถยื่นหลักฐานเช่นนี้ได้หากปล่อยเรื่องนี้ไปเรื่อยๆยอมรับว่าตนเองเดือดร้อนแน่นอนหากติดคุกลูกๆสองคนต้องออกจากโรงเรียนเพราะต้องใช้เงินตนยืนยันว่าตนบริสุทธิ์ตนเองไม่ได้ก่อเหตุตั้งแต่มีคดีมาตนเองก็เครียดนอนไม่หลับทั้งนี้ครอบครัวตนมีปัญหาที่สุดก็คือเรื่องเงินในการสู้คดีตอนนี้ก็หมดเงินไปเกือบหนึ่งแสนบาททั้งๆที่ตนเองก็ไม่ได้ทำตนเองคิดว่าเรื่องที่ตนเองไม่ได้ทำทำไมครอบครัวต้องมาเจอกันเรื่องแบบนี้
ล่าสุด งานเข้าแล้ว โซเชียลเอาจริง ขอหมายศาลตรวจสัญญาณโทรศัพท์ สาวิตรีแม่น้องชมพู่งานนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่าโทรศัพท์ของทางฝั่งพ่อแม่ของน้องชมพู่ที่มีการเปลี่ยนเครื่องใหม่วันเจอน้อง เครื่องเก่าอยู่ที่ไหน โดยทางแม่ชมพู่ไม่ได้พูดว่าอยู่ที่ใด แต่ทางผู้เชี่ยวชาญนั้นได้สันนิษฐานว่าแม่ชมพู่จะเก็บไว้ที่ที่หนึ่ง หรือนำไปขายร้านแล้ว เพราะหากเจอก็จะพบหลักฐานอีกหลายอย่าง และอาจจะสามารถปิดคดีนี้ได้เช่นกัน จากกรณีประเด็นดังกล่าวโซเชียลต่างก็ได้ตั้งข้อสงสัยว่าทำไม แม่ชมพู่ไม่ยอมแสดงหลักฐานสำคัญขนาดนี้ หากบริสุทธิ์ใจจริงก็ควรเอาออกมาโชว์ไม่ใช่ปล่อยให้ทุกคนคาใจและตั้งเป็นข้อสงสัยแบบนี้ ล่าสุดได้มีโซเชียลได้โพสต์ข้อความพร้อมกับระบุว่าอยากเรียกร้องให้ตำรวจที่สืบคดีนี้ช่วยสืบค้นหาโทรศัพท์เครื่องเก่าอยู่ที่ไหนหรือถูกทำลายไปแล้ว ถ้าถูกขายไป ขายไปให้กับใคร และให้เช็คการโทรเข้าโทรออก และตรวจเช็คซิมเก่าอย่างถี่ถ้วน ด้วยว่าในช่วงวันที่น้องหายไปจนถึงวันที่เจอน้อง ขอหมายศาลเพื่อติดต่อทางเครือข่ายนั้นๆและดูดเสียงการพูดคุยทุกๆสายออกมา อาจจะมีคำตอบว่าคดีนี้จะจบลงอย่างไร ผมสงสัยว่าคดีนี้มีคนมีอิทธิพลมืดบังตาตำรวจอยู่ คดีนี้น่าจะได้จบ หนึ่งร้อยสี่ วันไปแล้ว ล่าสุด ด่วนผล ดี เอ็น เอ น้องชมพู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมในขณะที่โลกออนไลน์ได้มีการตั้งข้อสังเกตจากคุณอัจฉริยะ หรือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมบอกว่าคดีของน้องชมพู่ตำรวจใกล้จะปิดคดีแล้ว เพราะศพมี ดี เอ็น เอ เด็กเพียงผู้คนเดียว ตนกล้าเอาหัวล้านเป็นประกันได้ สำหรับหลักฐานที่ตำรวจเก็บได้นั้นมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เส้นขนตกบนศพ รอยนิ้วมือรถของเล่น รอยนิ้วมือถุงขนมที่ตกอยู่บนเขา รอยนิ้วมือแหวน รอยนิ้วมือกล่องนมต่างๆ ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายแต่อย่างใด งานนี้คนร้ายอาจจะจับตัวไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการจับคนร้ายหากจับไม่ได้ เพราะไม่มีหลักฐานใดที่จะเชื่อมโยงไปได้เลย อาจจะทำให้คนในหมู่บ้านกกอกไม่ปลอดภัย งานนี้ก็ทำให้ในตอนแรกนั้นทุกคนต่างหวัง ดี เอ็น เอ ในหลักฐานดังกล่าว แต่สุดท้ายกลับไม่พบ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธร จังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตร กองปราบนครบาลมองว่าอาจจะไม่เจอ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายจึงมาขอกล้องหน้ารถ ของน้าเสริม เพราะว่ากล้องหน้ารถหรือกล้องวงจรปิดเป็นพยานวัตถุที่สำคัญส่วนหนึ่ง ที่จะเห็นภาพคนร้าย คิดว่าตำรวจคงไม่มี ดี เอ็น เอ ของคนร้าย จึงไปเอาหลักฐานกล้องหน้ารถบ้านน้าเสริมเนื่องจากบ้านติดกันน้าเสริมเป็นคนสำคัญของคดีที่ให้ข้อมูลสำคัญได้ ควรจะไปตรวจกล้องหน้ารถตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พันตำรวจโทดรกฤษณะพงษ์ภูตระกูลประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยาและ การบริหารงานยุติธรรมวิทยาลัยรัฐกิจ มหาวิทยาลัยรังสิตมองว่าอะไรที่สามารถเป็นหลักฐานสืบไปถึงตัวคนร้ายได้ตำรวจก็จะนำมาพิจารณาทั้งหมดหากกู้ไฟล์ภาพได้ก็จะมีประโยชน์อย่างมากเพราะบริเวณนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดแต่หากกู้ไฟล์ภาพไม่ได้ตำรวจก็จะไปหาเบาะแสในส่วนอื่นๆเช่นเดียวกับนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์ หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มองว่าหลังจากที่ขึ้นไปเก็บหลักฐานบนเขาตนยืนยันได้ว่ามากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กอายุเท่านั้นไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้อย่างแน่นอนส่วนประเด็นที่บอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะพักคดีผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณะพงษ์ภูตระกูล ได้มองว่าแต่ละคดีมีความยากง่ายต่างกันบางคดีคนร้ายไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลยอย่างเช่นในต่างประเทศคดีของ เอฟ บี ไอ ก็เคยมีโดยเจ้าหน้าที่จะเรียกคดีแบบนี้ว่า คูเคส แต่ไม่ได้อยู่สืบสวนเพราะอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีมาพิสูจน์ได้ว่าคนร้ายเป็นใครถ้า ดี เอ็น เอ หรือหลักฐานยังไม่ชัดก็ยังไม่ออกหมายจับอาจจะผ่านไป สามถึงห้า ปีทั้งนี้ในบ้านเราสำนวนคดีก็จะเก็บตามแฟ้มบุคคลหากตำรวจนายนั้นย้ายไปสังกัดที่อื่นคนที่มารับทำงานต่อก็จะต่อยากแต่ถ้าจัดเก็บเป็นระบบการทำงานก็จะง่ายมากขึ้น พันตำรวจเอกสุรโชคมีความเห็นว่าคดีนี้คนร้ายทำงานเป็นทีมแล้วมีเวลาเตรียมการมากเพราะทำงานคนเดียวทำไม่ได้อีกทั้งตนมองว่าไม่ควรที่จะพักคดีวิธีการคือควรมาเริ่มต้นใหม่ควรที่จะขอพนักงานสอบสวนฝีมือดีจากกองปราบปราม และควรตั้งเงินรางวัลให้สูงเข้าไว้มีการจัดฉากเชื่อแบกเด็กขึ้นเขาคนเดียวทำไม่ได้คนในครอบครัวรู้เรื่องนี้ดี